แจ้งข่าวด่วนคุณผู้ชมที่รอคอยการจ่ายเงินเยียวยาล่าสุด 2,000 บาทนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมีการจ่ายเงินแล้วก็ทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องประชาชนแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ ความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาทล่าสุด ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ และที่สำคัญคนที่ถือบัตรคนจนได้รับเงินตรงนี้ด้วยหรือไม่ วันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารค่ะ เดี๋ยวไปติดตามในส่วนของคลิปเสียงคุณอนุวัฒน์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งในการรับเงินถึง 25 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ
ดูความคืบหน้านะครับการจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาท ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ โดยที่เด็กเล็กหรือผู้ปกครองนะครับจะได้คนละ 2,000 บาทนะครับ ตัวเลขจริงๆอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าคนที่จะได้ จริงๆมันมีกระแสข่าวมาว่าโอนแล้วบ้างอะไรแล้วบ้าง ตรวจสอบจากรองโฆษกรัฐบาลรัชดาธนาดิเรกนะครับ ยืนยันว่าเงินของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับที่จะได้คนละ 2,000 บาท เริ่มโอนแล้วครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะโอนไปจนถึง 25 พฤศจิกายนนะครับ ย้ำว่าโอนให้จนถึง 25 พฤศจิกายน มิฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็ยังไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า ใครยังไม่ได้ให้ติดต่อ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านนะฮะอบต.เทศบาลหรือว่าเขตนะฮะที่สังกัดอยู่นะครับ ให้ไปตรวจสอบนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยบรรดาผู้ปกครองเองนะฮะจะได้รับการแจ้งจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับว่าให้เตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง 1 คือใบเกิดครับ ให้เตรียมใบเกิดลูกของท่านไปด้วย เฉพาะคนที่เรียนนะ ให้เตรียมใบเกิดไปด้วย 2 คือ ยืนยันการเป็นผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ 3 คือจะไปตกลงกันว่าโอนเข้าบัญชีหรือว่ารับเป็นเงินสดนะครับ แต่ย้ำว่า 2,000 บาทเริ่มโอนแล้ว แต่ไปสิ้นสุดโครงการในการโอนก็คือ 25 พฤศจิกายนนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการยืนยันแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของการโอนเงินของน้องๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครอง แต่ว่าทางศูนย์หรือว่าทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะมีการประสานงานว่าจะรับเป็นเงินสดหรือว่าโอนเข้าบัญชีนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนของการจ่ายเงินได้รับคำยืนยันจากท่านรองโฆษกรัชดาธนาดิเรกแล้วว่าเริ่มจ่ายเงินแล้วนะคะ และจะไปสิ้นสุดโครงการในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 เรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆมีมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ